ครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับ เกม Sword and Zen นะครับผม วันนี้เราจะมา สอนทำเฟสคุ้มกัน เซียนนะฮะ คุ้มกันเซียนเนี่ยจะได้ EXP มากอยู่พอสมควรนะฮะ ถ้าสมมุติว่าคุ้มกันในเวลาอย่างที่มันขึ้นตอนนี้ฮะ เราจะได้ EXP คูณ 2 เท่าเลยนะครับผม เราจะทำยังไงเราไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเรากดที่เฟซครับ เรากดเข้าร่วมครับ กดเข้าร่วมปุ๊บมันก็จะวิ่งมาที่ NPC มันก็จะบอกว่า เนี่ย ตอนนี้เราจะคุ้มกันตัวไหน EXP เท่าไหร่ และยอดคุ้มกันเท่าไหร่ เงินได้เท่าไหร่ ตอนเนื่องว่าจากตัวเนี้ยที่เราคุ้มกันเนี่ยได้ EXP น้อย ผมก็อยากลองให้มันได้ EXP สักสูงๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลอง refresh ให้ดูกดที่ refresh คุณภาพนะครับ ปึ๊บ ได้ตัวเดิมอีก กด ตอนนี้เราได้ตัวสูงสุดได้ EXP 500,000 ได้ตัวนี้ เงินเยอะพอสมควร แล้วเราเริ่มคุ้มกันเลยครับ ไปแล้ว ครับผม การคุ้มกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีคนมาโจมตีเราแล้วเราฆ่าเราได้ในตอนที่ระหว่างคุ้มกันเนี่ย เขาก็จะได้ EXP ที่เราได้รับไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม เราต้องพยายามไม่ให้ตัวเราเนี่ยโดนโจมตีจาก คนอื่น หรือว่าถ้าเขาโจมตีให้เราเตรียมกระโดดหนีเอาไว้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะกระโดดให้ดูแล้วกันว่าถ้า เขามาแล้วเป็นยังไง โดดหนี ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้โดด EP หมดเลย โดดก่อน โอเค มาละ เปลี่ยนแบบ มันก็คือแบบว่าจะไปคุ้มกันจากเมืองเซียนนะฮะ คุ้มกันเทพจากเมืองเซียนปุ๊บ แล้วก็พาไปส่งที่ค่ายของตัวเองฮะ เกมนี้ก็จะมีแยกเป็น3ค่ายด้วยกัน ค่ายดาระ ค่ายอัศนี แล้วก็ค่ายอัคคีนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงฝั่งฝัน โดดให้มันไวขึ้นแล้วกัน โดด โดด ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคคลิกที่ทำเสร็จเฟสแค่นี้ฮะเราก็จะคุ้มกันเสร็จแล้วก็เราสามารถกดไปรับใหม่ได้โดยการกดอัตโนมัติไปรับเฟสอีกได้อีกครั้งหนึ่งครับผม เปิด ไปแล้ว โอเคเราก็จะจบการรีวิว เฟสคุ้มกันเซียนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ